สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของแมนซิตี้ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวอารมณ์ประมาณควันหลงหลังเกมนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของนักเตะและก็ผู้จัดการทีม สืบเนื่องมาจากเกมที่เราชนะวัตฟอร์ด แล้วก็เกมที่เราจะพบกับทางเรอัลมาดริดในวันอังคารด้วยก็จะมีประเด็นของกาเบรียลเชซุสนะครับที่ออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเอง ที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าจะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์หลังเกมกับวัตฟอร์ด แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับต่อตำแหน่งที่เขาน่าจะปวดหัวอยู่คือแบ็คขวาในการเจอกับเรอัลมาดริดนั่นเอง เพราะว่ามีทั้งผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบน รวมไปถึงมีหนึ่งผู้เล่นของเราอย่างโรดรีนั้นก็ออกโรงเตือนนะครับว่าพิษสงของคาริมเบนเซม่านั้นมากมายนะก็บอกให้แข้งเรือนั้นระมัดระวังกองหน้ารายนี้เอาไว้ให้ดี รวมไปถึงมีการยืนยันกรรมการที่จะลงตัดสินในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศกับเรอัลมาดริดเลกแรกในวันอังคารนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนี้มาติดตามได้ในคลิปนี้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดใน channel นี้ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนคลิปสนับสนุนช่อง หรือว่าอยากจะนำสินค้ามาโปรโมท tie-in ต่างๆ สามารถติดต่อที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ contract ที่ทิ้งไว้ให้ใต้ description ของทุกๆคลิปเลยผมฝากไว้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับกับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ วันนี้ก็จะเข้าข่าวกันเลยนะครับ จะเป็นควันหลงบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับกาเบรียลเชซุสต่อประเด็นที่มีข่าวเชื่อมโยง กับเขานะครับในการย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ไล่เรียงกันมานะครับ ก็เชซุสมีข่าว เชื่อมโยงออกเนี่ยกับ นักข่าวหลายคนเลย tier หนึ่งหลายคนหลายท่านมาเต็มนะครับ ทั้งเดวิดออนสตีนนะครับ ทางฟาบริซิโอโรมาโนเองก็ยืนยันเองนะครับว่าเชซุสนั้นน่าจะย้ายออกจากแมนซิตี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ทีนี้หลังจบเกมที่เขาเป็นคน เรียกว่าเป็นจะบอกว่าแฮตทริกฮีโร่ไหมก็ไม่ได้เพราะยิงเกินนะครับ กดไปสี่ตุงในเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยหลังจบเกมเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เชื่อมโยงกับเขาเหมือนกันในเรื่องการย้ายออกจากทีมนะครับเชซุสเนี่ยออกมาพูดทำนอง ไม่ได้ออกมาสยบข่าวนะแต่แบบว่าเหมือนเมินที่จะตอบเพราะว่าเป้าโฟกัสเขาไม่ได้อยู่ในเรื่องของการย้ายออกนะตอนนี้เขาโฟกัสเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นแล้วก็ผลงานของทีมมากกว่า โดยกาเบรียลเชซุสนะครับเขาปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเขาตัดสินใจที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเขา เรียกว่าโฟกัสกับผลงานในในสนามมากกว่า เชซุสเนี่ยบอกกับนักข่าวหลังเกมว่าจุดโฟกัสเดียวของเขาในนาทีนี้คือการเตรียมพร้อมและมุ่งมั่นที่จะช่วยให้ซิตี้นั้นคว้าเป้าหมายได้สำเร็จนะครับทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ในเวทียุโรปตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องนี้เขากล่าว เชซุสบอกว่าหลายๆคนเนี่ยคาดหวังให้ผมพูดถึงเรื่องนี้นะครับในการให้สัมภาษณ์แต่ว่าความจริงในตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดถึงเรื่องตรงนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฤดูกาลของทีมเรา ผมต้องการสนุกกับมันจดจ่อกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อต่อสู้เพื่อพรีเมียร์ลีกผมคว้าแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมมาแล้วสามครั้งดังนั้นผมรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรและผมต้องการอีกครั้งหนึ่งที่จะรู้สึกแบบนั้นเรามีเกมที่ยากนะครับในวันอังคารที่จะเกิดที่จะเจอกับทางเรอัลมาดริดคู่แข่งนั้นแข็งแกร่งมากๆแล้วก็จุดเป้าสนใจของผมพอยต์ตอนนี้เลยนะครับมันคือการแข่งขันในทุกๆรายการกับซิตี้ที่เหลืออยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับนักข่าวเนี่ยยังได้ถามเกี่ยวกับ การถูกส่งลงสนามเวลาการลงเล่นน่ะมันน้อยลงหรือเปล่าในระบบการหมุนเวียนผู้เล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือว่าความรู้สึกต่างๆที่เขารู้สึกในการหมุนเวียน rotation ของกุนซือสมองเพชรอย่างกวาร์ดิโอลานะครับทางกาเบรียลเชซุสก็ตอบว่า มันไม่ใช่แค่ผมนะ ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันถ้าถามถึงความรู้สึกของผู้เล่นเองผู้เล่นก็ต้องตอบว่าผู้เล่นอยากจะลงเล่นทุกคนแหละครับนะครับตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมลงเล่นเยอะมากผมรู้ว่าผมเนี่ยคาดหวังอะไรนะครับแต่ผมก็รู้ว่าทีมของเราเนี่ยมีบุคลากรมีผู้เล่นที่ดีมากมายที่สามารถเล่นได้ทุกๆเกมไม่ใช่แค่ผมริยาดเองราสเองหรือสเตอร์ลิงกีริตนะครับตอนที่มาถึงในทีมตอนนี้เนี่ยก็เห็นแล้วว่าในทีมนี้มันเป็นอย่างไรทุกคนมีส่วนร่วมและต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่ นะครับเรามีบุคลากรที่เก่งกาจนะครับมีกองหน้ามีตัวรุกมีปีกที่ดีมากมายนั่นคือความท้าทายในการจดจ่อและเมื่อคุณได้รับโอกาสคุณก็แค่ต้องพยายามทำมันให้ดีที่สุดเท่านั้นผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นแบบตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบนั้นผมสามารถวิ่งไปข้างหน้าหรือว่าวิ่งไปทุกที่ในสนามแล้วก็พยายามจะต่อสู้นำบอลกลับคืนมาแย่งบอลกลับคืนมาเพื่อที่จะโจมตีคู่แข่งอีกครั้งผมคิดว่านี่คือคุณภาพของผมผมเล่นตามท้องถนนเนี่ยจนถึงอายุสิบห้าเลยแล้วก็ไปเริ่มเล่นที่พาลไมรัสแล้วก็ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยจากที่นั่นนะครับแล้วก็ที่นั่นเองผมก็เล่นแบบนี้นะนะครับและนั่นคือนั่นคือคุณภาพของผมนะครับนี่คือสิ่งที่ กาเบรียลเชซุสบอกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เขาก็กล่าวทิ้งท้ายเหมือนกันเขาบอกว่าผมเนี่ยมีความสุขนะครับเพราะว่าผมมีความมั่นใจจากผู้จัดการทีมแล้วก็เพื่อนร่วมทีม เมื่อผมได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือว่าริยาดได้ออกสตาร์ทหรือว่าฟิล กรีลิชหรือว่าสเตอร์ลิงแบโดทุกๆคนนะครับเราต่างก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดผมมีประสบการณ์นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับผู้เล่น senior ในทีมหลายๆคนผมก็อาจจะยังยังดูเด็กอยู่แต่ว่าในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาผมก็สามารถรับมือกับเกมใหญ่ๆได้ดีมากขึ้นเล็กน้อยนะผมรู้ว่าผมสามารถเล่นในการลงเจอกับเรอัลมาดริดได้แต่บางครั้งผู้จัดการทีมก็อยากจะลองผู้เล่นคนอื่นและผมก็จะพยายามจดจ่อเมื่อผมมีโอกาสถ้าหากผมได้ลงเล่นนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของกาเบรียลเชซุสเรียกว่าเมินที่จะตอบเรื่องซื้อขายย้ายตัวนั่นแหละนะครับก็บอกแทนว่าจุด ประสงค์ตอนนี้เป้าหมายโฟกัสของเขาตอนนี้คือการลงเล่นในเกมที่เหลือกับแมนซิตี้เรียกว่าโฟกัสผลงานของทีมเป็นหลักนะครับเรื่องอื่นจบฤดูกาลแล้วค่อยมาว่ากัน ไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งแบ็คขวาที่ชวนปวดหัวให้กับเป๊ปเหลือเกินนะครับในการลงเจอกับเรอัลมาดริดในวันอังคารที่กำลังจะถึงนี้ตำแหน่งแบ็คขวาของเรามีปัญหานะครับสืบเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บของคายวอลเกอร์ที่ก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ จาวคานเซโล ก็ดันมาโดนแบนอีกรวมไปถึงจอห์นสโตนคนที่พอจะไปเล่นแบ็คขวาจำเป็นได้ก็ดันมามีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยทำให้ในเกมวัตฟอร์ดล่าสุดก็ไม่มีชื่อใน squad ของทีมในการเจอกับวัตฟอร์ดด้วยนะครับเป๊ปเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับบอกว่าเราจะตัดสินใจว่าเราจะเสี่ยงหรือไม่ถ้าหากผู้เล่นอย่างอาเก้นั้นรู้สึกดีขึ้นเราอาจจะได้เห็นเขาในสนามผมเนี่ยสามารถพูดได้ว่ามันอาจจะต้องเป็นวันที่เราต้องเสี่ยงส่งพวกเขาลงแต่ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆหากนักเตะมีอาการบาดเจ็บรบกวนจริงๆคุณก็ไม่สามารถที่จะส่งพวกเขาลงได้นะแต่ว่าวันอังคารนี้เราจะประเมินแล้วก็พวกเราจะได้รู้แล้วก็ได้เห็นกันว่าใครจะลงสนามบ้าง เป๊ปบอกว่าถ้าอาการบาดเจ็บ เนี่ยปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่เจ็ดเกมเท่านั้นที่เราต้องจบงาน นะครับในทุกรายการแล้วก็กาเบรียลเชซุสเนี่ยถ้าหากผมจะต้องจับเขาไปเล่นแบ็คขวาจริงๆนะเป๊ปบอกว่าเขาเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเชซุสจะทำได้และจะลงไปเล่นตำแหน่งนั้นทันทีนะครับตอบรับคำของเขาอย่างแน่นอนดังนั้นมันจึงไม่ใช่ปัญหาเมื่อผู้เล่นธรรมชาตินั้นมีปัญหาคุณก็ต้องหาผู้เล่นใน squad ของคุณไปทดแทนตำแหน่งนั้นให้ได้ทุกคนอาจจะต้องทำหน้าที่พิเศษที่มันเกินตัวไปแต่ว่ามันก็เป็นการช่วยเหลือทีมนั่นเองนะครับเป๊ปบอกว่าในเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยพวกคุณก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าทีมของเรานั้นสามารถทำสิ่งต่างๆแล้วก็ปรับปรุง ให้มันดีขึ้นได้ในเกมของเราแล้วก็จะเห็นได้ว่าทุกคนนั้นสามารถไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าลูกทีมจะสามารถทดแทนตำแหน่งที่ขาดหายไปได้นะครับลูกทีมที่ยังเหลืออยู่ใน squad นะแล้วก็เป๊ปบอกว่า ความปรารถนาของ ทีมของเขาเนี่ยตอนนี้นี่มันโหสุดยอดมากๆนะครับความกระหายนะครับแล้วก็ สิ่งที่ตอบสนองมาในเกมล่าสุดที่ถล่มวัตฟอร์ดไป ห้าหนึ่ง นะครับนั่นคือเหตุผลที่เราประสบความสำเร็จเป๊ปบอกนะครับลูกทีมนั้นช่วยวิ่งเข้าหากันตลอดนะครับแล้วก็ เรียกว่าตอบสนองกับสิ่งที่เขาต้องการให้ลูกทีมทำในในสนามได้ดีมากๆจนฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดมันก็ แสดงให้เห็นนะครับหลายๆคนก็งัดฟอร์มที่ดีออกมาได้อย่างกาเบรียลเชซุสอยู่ดีก็มายิงสี่ลูก นะครับก็เป็น moment เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องนะที่ผมคิดว่านักเตะควรจะรวมใจกันไม่ว่าจะทีมจะพิการอะไรก็ตามเถอะแต่มันไม่มี ตัวเลือกมากมายนะครับตอนนี้นะครับที่จะมา นั่งเถียงกันว่าเฮ้ยเล่นไม่ได้อะไอ้นี่เจ็บเล่นไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับและยิ่งความยืดหยุ่นของทีมเราก็เป็นเป็นเป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องชื่ออยู่แล้วเรื่อง เอาคนนั้นไปเล่นตรงนี้เอาตรงนี้ไปเล่นตรงนั้นนะครับดูอย่างซินเชนโก้ตอนแรกมาซื้อมาซิตี้ซื้อมาเป็น นักเตะเบอร์สิบนะเป็น playmaker อยู่ทีมชาติยูเครนเล่นเป็น playmaker นะครับแต่นักเตะ นักเตะมาอยู่แมนซิตี้แล้วตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องแบ็กซ้ายเป๊ปก็ยังจับไปเล่นแบ็กซ้ายจนตอนนี้เป็นแบ็กซ้ายได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่านักเตะหลายคนในทีมแมนซิตี้สามารถยืดหยุ่นไปเล่นในหลากหลายตำแหน่งได้นะครับ ไอ้ที่เป๊ปบอกว่าเชซุสนะครับถ้าขอให้เล่นแบ็คขวาเนี่ยจะลงไปเล่นทันทีผมก็เชื่อว่าเชซุสเล่นได้นะครับเอาจริงๆเขาเองก็เป็นคนที่ขยันไล่บอลนะครับแล้วก็ เรียกว่ามีความมุ่งมั่นมีความดุดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบ็คของเราก็ขึ้นชื่อเรื่องการเติมเกมรุกอยู่แล้วผมว่าไม่น่าใช่ปัญหาอะไรนะครับดังนั้นก็รอดูนะครับว่าเป๊ปจะจัดใครลงไปในตำแหน่งแบ็คขวาในเกมเจอมาดริดในคืนวันอังคารนี้นะครับไปกันที่คนต่อไปข่าวต่อไปนะครับโรดรีเองก็ได้ออกมา ย้ำเตือนนะครับแข้งแมนซิตี้ว่าให้จับตานะคาริมเบนเซม่าให้ดีๆนะครับกองหน้ารายนี้มีความอันตรายมากล้นเหลือเกิน นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากฟอร์มที่ดีด้วยแหละของคาริมเบนเซม่าในหลายๆรอบนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้แล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่มิดฟิลด์ชาวสเปนรายนี้พบเจอเบนเซม่ามาตอนที่เขาค้าแข้งอยู่แอตมาดริดนะครับก็เป็นส่วนในการตัดสินใจให้เขาออกมาพูดถึงเบนเซม่าโรดรีกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยเบนเซม่านั้นอยู่ในฟอร์มที่กำลังสุดยอดมากๆแล้วก็ฟอร์มที่สุดยอดของเบนเซม่านั้นก็ทำให้เรอัลมาดริดทั้งทีมมันดูแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับโรดรีบอกว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาเลยเขาเนี่ยเข้าใจทุกส่วนของเกมแล้วก็ทำประตูได้ซึ่งมันเป็นตัวเป็นประตูสำคัญอีกด้วยนะครับผมจะบอกว่ามันบ้ามากๆนะสำหรับผู้ชายคนนี้มันน่าทึ่งในทุกๆเกมเลยและเขาไม่เพียงแต่ทำประตูได้แต่เขายังทำให้ทีมของเขาเนี่ยรู้สึกสบายใจกับการเล่นด้วยและก็อย่างที่คาร์โลอันเชลอตตินะครับผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดกล่าวถึงเบนเซม่าเอาไว้บอกว่าเป็นกองหน้าที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่กองหน้ารายนี้ก็ยังดูมีความทันสมัยในวงการฟุตบอลอยู่ดังนั้นโรดรี้บอกว่าเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังเขาให้ดีรวมไปถึงผู้เล่นเรอัลมาดริดทั้งทีมด้วย ผมเนี่ยเล่นกับเขานะในการเจอกันตอนที่อยู่แอตมาดริดเนี่ยมา สองสาม ปีแล้ว และเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นนะที่เราต้องระวังนะครับในแง่ของคุณภาพเนี่ยทั้งทีมเรอัลมาดริดนั้นมีอยู่เสมอ โรดรี้กล่าวทิ้งท้ายว่านักเตะทุกคนในทีมตอนนี้ต้องร่วมมือกันสร้างผลงานที่ดี แล้วก็ ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยเพราะว่ามันเป็นจำเป็นอย่างมากนะครับในการฟื้นตัว รวมถึงผลการแข่งขันนัดล่าสุดเนี่ยทำให้โรดรี้นั้นรู้สึกว่าทีมแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยสามารถต่อกรกับเรอัลมาดริดได้ดีแน่ๆในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับนี่ก็เป็น บทสัมภาษณ์นะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกนึกคิดของทางมิดฟิลด์โฮลดิ้งของเราอย่างโรดรี้นะว่าควรจะระวังเบนเซม่าให้ดี ผมก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็จับตา กองหน้ารายนี้ให้ดีด้วยนะครับ จับตายไปเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ทั้งทีมเรอัลมาดริดเองก็มีคุณภาพอยู่เสมอ นะครับ ไม่ว่าเวลาจะผันเปลี่ยนไปนานแค่ไหนมาดริดก็ยังเป็นมาดริด นะครับ อันนี้เป็น squad ของมาดริดที่เดินทางมา อังกฤษนะครับในการเจอกับแมนซิตี้ในวันอังคารนี้ทั้งหมดนะก็มีคูตัวนะครับมีหลายๆคนที่ แข้งหลักๆทั้งนั้นนะครับกาบาคาวนะครับเอเดมิลิเตา อาราบานะฮะมาเซโลแฟกลองเมนดี้นะครับโทนี่ครูส ลูก้าโมดริดคาเซมิโลบาเวเดนะครับลูคัสบาสเกตแดนี่เซบายอสอิสโก กามาเวนกานะครับกองหน้านี่ก็ไม่พ้นเบนเซม่าอาเซนซิโอ กาเรตเบล เวนิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโก้นะครับเขาเรียกว่าได้ขนมาแบบ มีเท่าไหร่ก็ขนมาทั้งหมดอ่ะผมอ่านชื่อมานี่ก็ เป็นแกนมาดริดทุกคนนะไม่น่าจะ บกพร่องอะไรนะครับต้องมาดูรอดูอีกทีหนึ่งว่า อันเช่จะจัดตัวผู้เล่นอย่างไรนะครับในเกมเจอกับแมนซิตี้ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับไปปิดท้ายกับข่าวสุดท้ายนะครับ confirm กำชื่อกรรมการมาแล้วใน เกมที่มาดริดจะพบกับเราคือวันอังคารนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ตัดสินที่เคยตัดสินแมนซิตี้มาแล้วนะครับในรอบรองชนะเลิศเลกแรกในการเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่เราชนะมา หนึ่งศูนย์ รวมไปถึงในรอบแบ่งกลุ่มที่เราชนะคลับบรุก ห้าหนึ่ง ด้วยนะผู้ตัดสินคนนี้ก็คือทางอิสวานโควัสนะครับเป็นผู้ตัดสินชาวโรมาเนีย นะครับก็จะลงตัดสินเกมให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นครั้งที่สาม นะฮะใน ฤดูกาลนี้ในคืนวันอังคารที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับโดยทางผู้ตัดสินชาวโรมาเนียรายนี้อย่างโควัสเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดผู้ตัดสินนะครับทีมงานชาวโรมาเนียเช่นกันอีกสองคนที่เป็นผู้กำกับเส้นนะครับเป็น lineman ทั้งสองคนก็คือผู้ตัดสินชุดนี้เนี่ยทั้ง lineman สองคนแล้วก็ทางผู้ตัดสินที่หนึ่งเองเนี่ยก็เคยมาตัดสินเราในเลกแรกของรอบก่อนรองชนะเลิศที่เราเจอกับแอตมาดริดนั่นเอง นะครับนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย